สวัสดีครับ วันนี้เป็นเช้าของวันพุธเราก็มาเจอกันเหมือนเดิมนะครับ ดื่มกาแฟลงกล้องส่องพระกับอภิญญา วันนี้เราก็ เอาพระหลวง พระพิฆเนศนะครับของหลวงพ่อกึ๋น วัดดอนยานนาวากรุงเทพนะมาให้เพื่อนได้ชมกัน ให้ดูกัน นะครับ พุทธศิลป์สวยงามนะครับหลวงพ่อกึ๋นวัดดอนยานนาวา เป็นกริ่งนะครับเป็นกริ่ง พระใต้ฐาน นี่ครับ อันนี้ก็คือด้านหลังนะครับ หลวงพ่อกึ๋นวัดดอนยานนาวากรุงเทพนะครับ การสร้างประมาณปี2424เท่าไหร่8กว่าน่าจะ8กว่า นี่ด้านข้าง ก็องค์ใหญ่นะครับทุกคน ใหญ่กว่านิ้ว หัวแม่มือ นิดเดียว หลวงพ่อกึ๋นวัดดอนยานนาวา สวยงามครับเนื้อทองเหลืองเก่า 2408 กว่าประมาณนั้น ศึกษาและสะสมนะครับ ชอบอะไรก็ศึกษาอันนั้น หลวงพ่อกึ๋นวัดดอนยานนาวา สวยงาม ก็ดื่มกาแฟกันด้วยครับ ดื่มกาแฟลงกล้องส่องพระจะได้ <laughs> ให้สมกับชื่อหน่อย กิ่งก็ดังอยู่นะกิ๊กกิ๊กกิ๊กนะครับ เราจะดังไม่แรง สวยงาม หลวงพ่อกึ๋นวัดดอนยานนาวากรุงเทพนะครับ พิฆเนศที่มีกริ่งอุดกริ่ง สวยงาม ด้านหลังตรงพุทธไอ้นี้จะ มียันนะครับ เป็นภาษาขอม โอเคครับผมก็ให้เพื่อนชม กันพอหอมปากหอมคอนะครับ สำหรับ วันพุธนี้ก็ขอให้เพื่อนทุกคนจงมีแต่ความสุขนะครับ คิดสิ่งใดก็สมใจปรารถนา ถ้าไม่ผิดศีลธรรมนะก็ให้สำเร็จกัน ทุกคน ขอบคุณมากครับเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับผม